รู้ไหมครับว่ากองทัพบกของไทยเราเนี่ยก็มีรถยิงจรวดหลายลำกล้องที่คล้ายคลึงกับ BM21 ของกองทัพกัมพูชาประจำการอยู่ด้วย และเจ้านี่นะครับมันก็คือรถยิงจรวด SR4 เจ้า SR4 นะครับถือว่าเป็นเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องขนาด 122 มิลลิเมตรที่พัฒนาและผลิตโดยบริษัทโนริงโก้นะครับจากประเทศจีน มันถูกพัฒนามาจาก PHL 81 ของจีน ซึ่งมีต้นแบบมาจาก BM21 ของสหภาพโซเวียตอีกทีนึง SR4 เนี่ยยังมาพร้อมระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย มีระบบนำทางและกำหนดพิสัยการยิงให้แม่นยำมากขึ้น และสามารถบรรทุกจรวดได้หลายแบบ เพื่อรองรับภารกิจที่แตกต่างกันนะครับ โดยเจ้า SR4 นะครับ มันใช้จรวดขนาด 122 มิลลิเมตร ซึ่งสามารถยิงได้ไกล 15-50 กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับชนิดของจรวดที่ใช้ สำหรับกองทัพบกไทย SR4 เป็นระบบจรวดที่ถูกนำเข้ามาครั้งแรกในปีพศ 2556 ตามสัญญาที่ลงนามเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2555 ซึ่งประเทศไทยเป็นลูกค้ารายแรกของ SR4 โดยกองทัพบกไทยเรานะครับได้นำเข้ามาประจำการจำนวน 4 ระบบ และจัดเข้าประจำการในกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 71 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 71 กองพลทหารปืนใหญ่ ในชื่อจลก56